ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ยักษ์สียักษาเหล่าครุฑทั้งหลายนะเหล่าเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมนะ บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นคนในครอบครัวตระกูลลูกศิษย์สาวกหรือครูครูบาอาจารย์ในศาสตร์ในวิชาต่างๆนะ ในแพทยศาสตร์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการรักษาผู้คน นะแล้วก็ จิตญาณที่พ่วงพันกันมาไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามในทุกวันแคว้นดินแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ลบหลู่ดูหมิ่น ประมาทปรามาส เคยจาบจ้วงล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทา ต่อคุณธรรม ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย ต่อวัดวาศาสนา ต่อพระศาสนา ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย การทำลายวัดวาศาสนา ทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยกระทำ ในการรบราฆ่าฟัน การทำสงคราม การต่อสู้แย่งชิง การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่ไสส่ง ความบาดหมางขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง การปิดล้อม การไล่ต้อน การเข่นฆ่าประหัตประหาร การลอบฆ่าลอบทำร้าย หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย ทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธ หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค โรคระบาด หรือยาพิษ ในการเข่นฆ่า ในการทำสงคราม การทำลายข้าศึกศัตรู หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย กรรมที่เคยกักขังจองจำ ล่ามโซ่ตีตรวน การผูกมัดพันธนาการ การตอกตรึง กระทำทรมาน โดยการใช้ศาสตราวุธ ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน แล่เนื้อเถือหนัง ตัดอวัยวะ โบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟ การใช้ยาพิษสารพิษ สัตว์มีพิษ น้ำกรดน้ำด่าง น้ำเดือด ควันไฟควันพิษ การถ่วงน้ำ หรือทำให้จมน้ำ การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก การปล้นฆ่า การกระทำชำเรา ประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนข้าศึก การลงโทษ การเค้นความลับ ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต นักโทษเชลยศึก ข้าทาสบริวาร หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม หรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆ การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช พลังอภิญญา คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ในการกลั่นแกล้งรังแก การทำทรมาน อันก่อให้เกิดบาดแผล ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การกัดกินต่อร่างกาย จนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ พระสงฆ์นักบวช ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์ หรือที่ใช้กรรม ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกัป ทุกพุทธันดร ไม่ว่าจะกระทำเอง ถูกสั่งให้กระทำ หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที กรรมที่เคยฉวยโอกาส ฉ้อฉลคดโกง โกหกหลอกลวง ทุจริตเบียดบัง ต่อสาธารณชน ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ท่ามกลางวิกฤต ในการหาอยู่หากิน เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย การค้ากำไรจนเกินสมควร บนความทุกข์ยาก <coughs> บนความขาดแคลน บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน บนความหวาดกลัวหวาดผวา บนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ สวมรอยเอาหน้า จากการให้การเสียสละ การเกื้อกูล การช่วยเหลือต่อส่วนรวมทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ ให้อโหสิกรรม แก่ลูกหนี้กรรม หรือคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยกระทำกรรม กับข้าพเจ้าเอาไว้ <coughs> อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในประเทศชาติบ้านเมือง ในแว่นแคว้นดินแดน ในลาภสักการะ ในคตินิยม ในอุดมการณ์ ในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่ ในยศถาบรรดาศักดิ์ ทิฏฐิมานะแห่งตน ความยิ่งใหญ่ของตน คำปฏิญาณตน คำสัตย์สาบาน ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ความยึดติด ในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความหลงยึดติด ในพระศาสนา ในพระสัจธรรม ในความอหังการ ความลำพองทั้งหลาย ความเครียดแค้นชิงชัง ความอาฆาตพยาบาท การจองเวรจองกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง ในพื้นที่สงคราม <coughs> พื้นที่สู้รบ พื้นที่โรคระบาด หรือต้องมารับผลของกรรม ไม่จบไม่สิ้น ขอประกาศชดใช้ หนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส